เอาคันนี้มาขายให้แบบสภาพเหมือนรถบ้านเดิมๆเลยนะครับรถสภาพเดียวมือเดียวนะ ทุกอย่างเดิมจากโรงงานคลิปนี้นะผมบอกเลยนะครับ ราคาน่าจับจองมาก ราคาแค่ มาอีกแล้วจ้ากับ Almera 1.2 ตัว Sportech ที่ลูกค้าตามหากันเยอะเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้น้องสภาพสวยงามมากๆ Almera ปี 2018 กระจังหน้าเป็นตัว Sportech นะครับ ลูกค้าไฟหน้าฮาโลเจนพร้อมไฟ daytime นะครับในสว่างตอนกลางวัน มาพร้อมกับแม็กขอบ 15 นะครับ ยางใหม่ใสกิ๊กนะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวดูจุดเม็ดอาร์ตกันครับผมบอกเลยว่าทุกอย่างเดิมจากโรงงานปี 2018 นะ จุดเม็ดอาร์ตสวยงามมาก ภายในสวยสะอาดน่าใช้เดี๋ยวเราไปดูตัวท้ายกันดีกว่าครับว่าน้องเขาบั้นท้ายสวยแค่ไหน ตัวด้านหลังนะ มีไฟเบรกแล้วก็จะมีตัว ไฟท้ายฮาโลเจนนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์พร้อมมาให้เลยครับสภาพสวยงามมาก สเกิร์ตรอบคันเนาะตัว Sportech เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันว่ามีอะไรให้บ้าง ไปดูกันครับ ภายในนะครับผมบอกเลยว่าสภาพน้องสภาพสวยงามมากๆ และน่าใช้มากๆ ตัวเป็นเบาะผ้าเนาะระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วส่วน ตัวด้านของฝั่งด้านนี้เนาะก็จะมีที่เสียบ AUX USB แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเก็บของ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ย turn กับเราเนาะกับสยาม Nissan book service ครบนะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวคู่มือทุกอย่างครบ ทีนี้ในส่วนของตัวเครื่องเล่นก็จะเป็น CD MP3 แต่เซลเบนนะครับ เดือนนี้นะ เซลเบนแถมหน้าจอให้พร้อม กล้องถอยหลังให้เลยนะครับ มูลค่า 5,900 แถมให้เลยนะ ทีนี้เกียร์ออโต้ครับเหมือนเดิม แอร์ปรับได้ 4 โหมดพวงมาลัยนะครับเป็น 3 ก้าน ไมล์ก็ไมล์แท้นะ ตัวนี้ไมล์204,000อันนี้คือลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ เราซื้อมากับค้าเลยนะครับ ก็คือลูกค้าเข้าศูนย์ปุ๊บ เอาคันนี้มาขายให้แบบสภาพเหมือนรถบ้านเดิมๆเลยนะครับ รถสภาพเดียวมือเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารดีกว่าครับว่า น้องเขาสะอาดแค่ไหนไปดูกันครับ ผมบอกเลยครับด้วยความที่เป็น Almera ภายในกว้างห้องโถงห้องแบบห้องนั่งเนี่ยครับผมบอกเลยว่าคนที่สูง 180 ก็นั่งได้สบายนะครับ ผมสูง 170 นะ ก็ถือว่าสบายมากโล่งมากนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว เท้าแขนมีที่วางแก้วนะครับ เป็นเบาะนั่งสบาย แล้วก็จะมีในส่วนที่วางแก้วด้านหน้า มีที่เสียบ USB ด้านหน้าอีกนะครับ เป็นที่เราเรียกว่าสะดวกสบายนั่งสบายมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เนาะหรือว่าจะเป็นตายายมานั่งอะไรอย่างเงี้ยครับนั่งสบายมากเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าน้องเขาสวยงามแค่ไหนไปดูกันครับ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าน้องเขาเดิมจากโรงงานแค่ไหนมาดูกันครับ ผมบอกเลยนะคันนี้ผิวพรรณสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะ นี่เป็นไงครับ ผมบอกเลยครับเม็ดน็อตเดิมไม่ได้แกะนะครับอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับเพจยังอยู่นะครับแผ่นเพจยังอยู่คานหน้าเดิมแบตใหม่มีมอกนะนะครับยังไม่เคยได้ถอดเลยอ่ะคันนี้ดีกว่ามาตั้งขายเนาะคันนี้นะครับเปิดที่ราคา 299,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าดูในคลิปนี้นะผมบอกเลยนะครับราคาน่าจับจองมากราคาแค่ 269,000 บาทผ่อนสบายๆนะครับจิ๊บๆเองนะประมาณแค่ 5,000 ไม่ถึงเนาะน่าจะอยู่ประมาณแค่ 4,900 ประมาณนี้ถ้าลูกค้าได้คันนี้นะครับเซลเบนแถมอะไรให้บ้างนะครับเซเบนแถมเลยคือฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ 2 รอบรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปียังไม่พอนะคันนี้ยังแถมฟิล์มให้แถมเปลี่ยนยางให้ยังไม่พออีกยังไม่พอนะยังแถมหน้าจอ 7 นิ้วนะครับพร้อมกล้องถอยหลังให้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยคุ้มมากๆกับโปรโมชั่นเดือนนี้เนาะเป็นของขวัญวันแม่แล้วกันเนาะสำหรับเดือนนี้ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะมาดูเจ้าคันนี้นะอยู่ที่โชว์รูม ดีออโต้ ยูสคาร์ นะครับหรือลูกค้าจะโทรมาแบบฟัดฟ้าเลยนะเบอร์นะครับ 0639419049 เซลเบนนะครับยินดีให้บริการนะครับถ้าใครดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เป็นกำลังใจของเซลเบนด้วยนะนำรถดีๆนะครับสภาพมือเดียวนะครับให้กับลูกค้าได้รับแต่สิ่งดีๆเนาะเดือนนี้เป็นเดือนสำหรับวันแม่นะครับอย่าลืมมอบสิ่งดีๆให้กับคุณแม่เราด้วยนะครับอ่ะถ้างั้นฝากรีบมาจองเลยไป